ขึ้นสามขึ้นหางงามเขาก็นี่ขึ้นสี่ขึ้นหางคักก็นี่อีกว่านะ
แม่นบ่ป๋า อันนี้ขึ้นท่อน3ติป๋า
อันนี้ท่อนสามก็เหลืออีกท่อนสุดท้ายครับแป๊บเดียว
เอาฝากพี่น้องไว้นำพี่น้องห้องสตูใหม่เวลาไลฟ์สดให้พี่น้อง มาอุดหนุนให้กำลังใจทีมงาน MK ว่าสร้างไพ่น้องโคกน้องเฟิร์สป๋าโกน้องยามลูกวุฒลูกแซม ลูกลบครับทีมงาน มงคลสตูดิโอทุกๆคนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ติดขึ้นท่อน3แล้วครับท่อน3มาก็สิติดระบบไฟครับ เดี๋ยวสร้างไพ่สิย่างออกไปเบิ่งจักหน่อยระยะครับ ทางพี่กับน้องซุกครับน้องซุกน้องท่อนครับน้องเขียวครับพี่น้อง แต่ทางพี่ ครับคงสิบ่งานนานเกินรอครับ น้องนุ่งก็สิเขียวให้สร้างไพ่แล้วก็ คงสิได้ มุงเร็วๆนี่แหละพี่น้อง ครับคงสิบ่พออาทิตย์ดอกครับ ขอบคุณครับเสี่ยเฮาเสี่ยติ๊กโคเทียมเกียรติครับขอบคุณคุณนายเฮาคุณ ติ๋มครับ คุณนายเฮาคุณติ๋มครับแล้วก็โคเทียมเกวียนครับพี่น้อง สมุนไพร เขาล่างแดงพี่น้องแล้วก็ยาหมองโคเทียมเกียรตินะพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากให้พี่น้อง ซื้อดื่มซื้อกินกันครับ ยาหมองก็เมื่อยล้าครับยาหมองโคเทียมเกียรตินะพี่น้องเด้อ เสียงอาจสิดังนิดหน่อยพี่น้องเพราะว่า ซักล้อขึ้น เหล็กก็มาเป็นบางส่วนแหละครับช่วงโควิดครับค่อยเป็นค่อยไปทีมงานก็ได้ สั่งมาแต่ก่อนปีใหม่บ่ได้พี่น้องนี่เทพื้นเทหยังมา ครับ4คานทั้งหมดครับพี่น้องเพราะว่าสิได้ใส่บีม60ตัว ให้พี่น้องได้ติดตาม แสง เสียงของทีมงาน MK ใส่กะ
เอาเลยครับคุณท่านกินแล้ว
ได้ปะ บ่ดมแล้วแต่ว่า มันขัดกัน
มันขวาง เอาสักเลย
ฝากให้กำลังใจเด้อพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนครับลูกเต้าหมู่พวกสร้างไผ่ใหญ่อ้าย เฮียป้าพ่อลุงครับอาเสี่ยอาเฮียครับขอบพระคุณหลายๆครับทีมงาน บ่มีแนวไปเฮ็ดพี่น้องก็สิเฮ็ดห้องสตู พอได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ติดตามทีมงานบ่ว่าสิโชว์เครื่องดนตรี ครับ ตู้ Marshall ที่สมัยเก่าๆครับจะเอาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้อง ว่าสิเป็นกลองโชว์กลองของน้องเฟิร์สครับโชว์กีตาร์ของน้องโคกครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามทีมงาน ครับความฮักความแพงพี่น้องทางไพ่ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วไทยเฮา ครับอาจจะมีเสียงดังแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าสาวหลอก อาจสิมาใช้เครนก็ใช้งบประมาณหลายก็เลยต้องใช้ลอกเอา
ทุกเชือกออกเอา มันแก้ได้มันจะล้มทุกเชือกออกเอา ทุกเชือกออกเอา
ครับก็มีปาโกครับผม น้องลูกลบครับ ลูกลบลูกแต้ม ซุกออกเอาก็ได้ดอกย้ำ พักออกก็ได้ดอกพักออกสาวไปเลยสาวไปเลยพักออก อย่าไปพักจอได้แม่มาพักทั้งหน้าพี่มาพักทั้งพี่ โอ้ตะกี้สาวตู้สาวทัดนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ตอนนี้หน้าเวทีก็ความสูงก็อยู่ประมาณที่ไปทำการแสดง จากพื้นไปประมาณ6เมตร ครับ6เมตรพอดี อันเวทีหมอลำก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ที่จริงเฮ็ดโครงหลังคาเฮ็ดโดมนี่สิบ่ได้ใช้ทัดแต่ว่า ทีมงาน สิได้ติดไฟครับติดระบบไฟครับ ตัวโค้งก็ต่างหากครับตัวโค้งก็อยู่บนอีกแต่ว่าส่วนที่เป็นทัดนี่ ว่าจะติดไฟห้อยไฟแล้วพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อถ้าทีมงาน MK Studio ไลฟ์สดมื้อใด ก็ขอให้พี่น้อง ติดตามทีมงานเฮาแหน่ ครับช่วยสนับสนุน เพราะว่าสิเป็น เจ้าของน้องโคกครับสร้างไพ่ครับ ลูกวุฒิ มือกลองของน้องเฟิร์สครับ ได้มาตีกลองให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกัน ครับก็ขอขอบคุณครับเสี่ยติ๊กครับผู้อยู่เบื้องหลังของ MK Studio ครับที่ ได้เฮ็ดห้องสตู จุดนี้ครับ ขอบคุณเฮีย ขอบคุณเสี่ยขอบคุณ คุณนาย ปิ่มน้ำครับผม เอาอาจสิเสียงจากไกลเนี่ยพี่น้องขออภัยหลายๆ ครับสร้างสุขเป็นคนขึ้นสาวทางนู้นครับ ทางนี้ก็เป็นของไอ้ น้องเขียวครับน้องเขียว เอาตู้เฮาบ่ได้ไปส่งพระอาจารย์ติ เพราะเพิ่นมาเอาแล้วแหม พระอาจารย์สายันครับพอดีสร้างไปเอาตู้บริ ถวายเพิ่น4ใบ เพื่อให้ทีมงาน MK ไปสู่ฝันที่เป็นจริงพี่น้อง ครับเฮ็ดบุญกุศลไปนำ ทัดที่ใส่อยู่นี่บ่ได้ซื้อใหม่ครับเป็นทัดรูปคอนเสิร์ตครับสองหลังครับ ที่เอามาใส่การใส่ประโยชน์ที่นี่คือพวกเหล็กถ้าเป็นซื้อใหม่ช่วงนี้เหล็กก็ราคาก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่สูงขึ้นแล้วก็พอดีทีมงานเอา ตัวโครงสร้างเก่าครับมาใส่ประโยชน์ พยายามใส่เพจให้หลายที่สุดครับใส่เพจให้หลายที่สุดทั้งล่างกับที่เอลโบขึ้นมา ใส่เพจใส่หนาแป้นหนาเพจครับ ยาม พอดีพระอาจารย์มานะครับความสูง7เมตรพี่น้องตอนนี้ ตา7เมตรแล้วก็ลดลงมาลดลงมาเหลืออยู่6เมตร
อาจารย์ไปฝั่งนู้นได้ไหมครับ เอาเข้าฝั่งนู้นไปของหน้าบ้าน
ออกไปหน้าบ้านนะ
ครับผม
เปลี่ยนเบ้าแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
จ้าจ้า
ว่าจะไปส่งพอดีติด
ด้านหลังก็จะเป็น ห้องน้ำครับพี่น้องห้องน้ำ ตรงที่สิ่งของว่างอยู่นี่จะเป็นห้องแต่งตัวครับ แต่งตัวครับอาจสิฮกอยู่ครับก็คงบ่นานครับรอสร้างมาแล้วน้องสุกมาแล้วก็ทีมงานลงมาซอยกัน 4-5 คน ครับมือเดียวคงสิแปนครับแล้วก็ ตรงนี้ก็สิเป็นห้องแต่งตัวแล้วพี่น้อง ครับ อาจสิฮกแหน่จักหน่อยอ้าวธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเครื่องเสียงจังซี่แหละครับ <laughs> แต่สิเปลี่ยนเลยก็สิคือสิบ่แม่น ครับ ทั้งหมดใส่สร้าง3ชุดแหล้วพี่น้อง3ชุดเพราะหยังที่ครับทางที่เชื่อมเพิ่นอาจสิบ่เคยเฮ็ดโดมเพิ่นหยังก็ การวางระบบอาจสิต่างกันครับสร้างไผก็ต้องเปลี่ยน <laughs> ครับ ก็คือน้องสุกน้องท่อนครับเคยเฮ็ดโดมใหญ่มา บ่แม่นว่าของบอยสิริชัยแน่ของลูกชายครับของหนุ่มโจครับ ทีมงาน น้องสุก น้องท่อนน้องเขียวครับผ่านจุดนี้มาแล้วครับโดมใหญ่ๆครับผู้ใดอยากได้ก่อสร้างโดมใหญ่ๆคือของหนุ่มโจสาวน้อยคือของบอยสิริชัยก็บอกทีมงานสร้างไพ่ครับพี่น้อง นี่แหละทีมงานสร้างไพ่ครับน้องสุกครับน้องท่อนน้องเขียว สวยงามพี่น้องสวยงามครับฝาก ติดตามให้กำลังใจทีมงาน ที่ล่าไล่สด อยากให้ออกแสงออกมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้ความอลังการพี่น้องเพราะว่าจะเป็นแสงบีมแสงอย่างให้มันซูมได้เอาง่ายๆครับให้โฟกัสได้ ระยะไกลสูงครับเนี่ย บ่ต่ำพี่น้องฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อสร้างไพ่ก็เสียวไว้ซ้ำนี่ล่ะคลิปหน้าสร้างไพ่ก็สิไล่ให้เบิ่งพี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆอีกจักประมาณเท่าใดก็ป๋า
วันที่บ่เกินวันที่14 15ครับ
หาบ่ทันก็จะว่ากันเนาะป๋าเนาะ
แม่นครับเกี่ยวกันครับเกี่ยว
ครับ ก็ พยายามสิเร่งเต็มที่เนาะป๋าเนาะให้ออกแสงเร็วที่สุด
แม่น นี่คือมื้อนี้คือแล้วทั้ง4ทัด4เส้นแล้วเหรอครับ
ครับทีมงานก็สิลงเปรียวพวกตู้กีตาร์ให้พี่น้องได้เบิ่งพวกตู้หัวไม้เชลเก่าๆหัว รุ่นเก่าๆ JCM 900บ่ป๋าหลายๆรุ่น
แล้วก็หัวแอมฮาเก้2หัวไอ้
ครับ
หาดอกรุ่นหาดอก
ครับหลายๆรุ่นหลายแบบพวกเขาจะมาให้พี่น้องได้ติดตามเรื่องระบบหัวแอมแน่ระบบแสง บีม60ตัวนี่แสงสิไปจังไดแน่
แม่ครับ
ให้พี่น้องติดตามเนาะป๋าเนาะ
ก็ฝากพี่ฝาก FC
ครับ
ทุกท่านครับติดตามนะครับช่องไม่ <laughs> จาก
<laughs> ไล่สด
ห้องสตูไล่สด
ของ ครับ
stream ไล่สดของMK มงคลสตูดิโอ
ครับ
นะครับ ที่มารับใส่พี่น้อง
แล้วผู้สนับสนุนเฮาสนุนหลักก็คือโคเทียมเกวียน
ช่วงย่ำ แม่นครับ คือ
ของเสียใหญ่เฮา
เฮียติ กโคตมเกียนแล้วก็เกปิม
ครับ
เป็นผู้อุปถัมภ์
อุปถัมภ์มาจุดนี้ห้องสตูจังได้เกิดมา
แม่นครับ
ครับ เอาป๋าขอบคุณหลายๆ ใส่พี่น้อง FC ติดตามเนาะป๋า ฮักแพงคือเก่าเนาะป๋าเนาะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ